ในโอกาสต่อไปก็ให้ฝึก สมาธิ ผู้ที่สร้างบารมีมามากแล้วเช่นท่านอนาถบิณฑกเศรษฐี หรือพระแม่วิสาขามหาวสิกา ท่านก็เป็นพระโสดาบันมาแล้ว นะ ในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆพอมาในชาตินี้ ท่านก็ได้มาเข้าใจในธรรมะอย่างลึกซึ้งอีก แต่ท่านก็อธิษฐานไว้ขอได้อุปถากพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ท่านก็มีคติของท่าน เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเป็นเทวดาจากเทวดาก็เป็นมนุษย์ หรือพระสาวกสาวิกาผู้หญิงผู้ชายก็ตาม เป็นภิกษุภิกษุณี ก็ได้อธิษฐานจิตในความดีที่ทำจะเกิดระหว่างมนุษย์กับเทวดา จากพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนจนมาถึงพระพุทธเจ้าของเรา อันนี้นับว่าท่านมีบุญบารมีมากแล้วนั่นเอง ซึ่งท่านเหล่านี้ท่านก็ต้องทำบารมีของท่านจนเต็ม ตั้งแต่ทาน การให้หรือศีล หรือการบำเพ็ญปฏิบัติสมาธิ พัฒนาสู่ปัญญา แต่ถ้าเราจะปฏิบัติเอาแต่ปัญญาอย่างเดียว ทำสมาธิและมุ่งปัญญาอย่างเดียวนั้นบารมีก็คงยังไม่พร้อมเท่าไหร่ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ยาก เพราะในการเดินทางไกลในวัฏสงสาร ถ้าเราไม่มี เสบียงอาหารไปเราก็คงจะยากลำบากเพราะฉะนั้นทานนี้ก็เปรียบเหมือนกับเสบียง ในการเดินทาง เมื่อเรามีความทุกข์มากเกินไป แล้วก็ไม่มีปัญญาแล้วก็จะปฏิบัติทำได้ยาก แล้วเราก็มาดูว่าในทุกๆศาสนาเนี่ยก็ต้องมีทั้งเปลือกทั้งกระพี้ทั้งแก่น ยังจะสามารถรักษาคุณภาพของพระศาสนาไว้ได้นาน ศาสดาผู้ตั้งศาสนาทั้งหลายก็เห็นแล้วว่า ผู้จะนับถือทั้งหลายไม่ใช่มีแต่คนที่มีความรู้ความฉลาด อย่างเดียว เรียกว่า ความสามารถของคนเราหรือบุญบารมีนั้นก็แตกต่างกันไป มีทั้งคนที่ฉลาดน้อยฉลาดมาก คนที่ยังไม่ค่อยฉลาดมากนั้นก็ต้องสอนตื้นๆซะก่อน แล้วก็ค่อยฉลาดขึ้นไปตามระดับ เข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปจนถึงขั้นปัญญา ส่วนคนมีปัญญาจะสอนอย่างไรก็เข้าใจชัด แต่สอนให้ละตัวละตน ละความเห็นแก่ตัว ก็สามารถทำได้ก็รู้จักมีศรัทธาไม่ก็ต้องไม่ต้องบอกมากเรียนรู้เร็ว อันนี้ก็เรียกว่าเขาเคยทำบุญบารมีทำทานมาแล้วเสียสละมาแล้วนั่นเอง จึงรู้ว่าอะไรที่เป็นสาระเป็นแก่นสารของเรา อะไรที่ไม่เป็นสาระ อย่างทรัพย์สินสิ่งของทั้งหลาย มันก็เป็นของกลางที่อยู่ในโลกนี้แหละ บางคนใดที่ได้มาแล้วก็จะเปลี่ยนไป ให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมามากกว่าเก่าโดยการเสียสละแบ่งปัน เท่าที่เราจะพอทำได้ไม่เดือดร้อน ไม่เบียดเบียนตนเองและก็ครอบครัว ไม่ใช่ทำไปแล้วเราก็เกิดความขัดสนไปหวังเอาบุญ ข้างหน้าอันนี้เราไม่เข้าใจความหมาย บุญนั่นก็เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ทำบุญแล้วจิตใจไม่สบายแล้วกลับไปเอาบุญข้างหน้ามันจะไปได้ที่ไหนล่ะ ปัจจุบันก็ต้องให้มีความสุขในการกระทำทรัพย์ที่เราได้มาพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราแบ่ง ออกไปหลายๆส่วน ส่วนหนึ่งก็ต้องเลี้ยงชีวิตของเราเลี้ยง ลูกเราหลานเราสงเคราะห์ญาติ เก็บเอาไว้ในยาม ป่วยไข้รักษาตัวของเรา ทรัพย์การให้ทานหรือศีลหรือว่าประเพณีต่างๆเนี่ย ถ้าเรา ทำอย่างถูกต้องแล้วก็เอาเป็นระดับที่ว่า เริ่มต้นนั่นเองตั้งแต่ต้นไม้ต้นหนึ่ง มีทั้งใบไม้ มีทั้งเปลือกไม้ มีทั้งกระพี้มีทั้งแก่น ถ้าพูดถึงว่าการทำบุญให้ทานการเสียสละความเห็นแก่ตัวท่านเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าเป็นใบไม้ แต่เรามาดูว่า ถ้าต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ มีกระพี้ มีแก่นมีเปลือก แล้วก็มีใบ ถ้าใบไม้มันร่วงหล่นลงไปหมด เราก็จะมองเห็นว่าต้นไม้นี้ก็ไม่สมบูรณ์แล้ว แล้วถ้าก็ไม่มีใบใหม่ที่จะงอกขึ้นมา ต้นไม้นี้ก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะการสังเคราะห์อาหาร ก็ต้องอาศัยใบไม้ อาศัยแสงแดดที่เข้ามาทำปฏิกิริยากัน จะว่าไม่สำคัญก็ไม่ได้ อย่างภูเขาที่วัดเราอย่างนี้แหละ ใบไม้มันก็เขียวชอุ่มไปหมด ก็ดูแล้วก็มีความสดชื่นใจ แล้วก็ได้ร่มเงา ถ้าต้นไม้ไม่มีใบเราก็ไม่สามารถจะมีร่มเงาได้ อาศัยพักร้อนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถึงว่าระดับทานบารมี ก็มีความสำคัญของเขาอย่างมากทีเดียว แต่ก็ต้องเข้าใจว่าการปฏิบัติที่จะ ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกก็ในเรื่องของ แสวงหาไปสู่แก่นไม้ ซึ่งเราก็จะพบถึงเรื่องของเปลือกของต้นไม้ เปลือกของต้นไม้นี่เท่ากับระดับของศีล แต่ว่า ถ้าต้นไม้ ไม่มีเปลือกแล้วก็มันจะอยู่ไม่ได้ เอาแต่แก่นเอาแต่กระพี้ก็ไม่ได้ ก็ต้องมีเปลือกที่หุ้มห่ออยู่เก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ เพราะฉะนั้นน่ะ ศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆเนี่ย ทำให้จิตเราเบิกบานได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เกิดปิติอิ่มใจได้ ในทานในศีล เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงน้ำใจซึ่งกันและกันให้มีความแช่มชื่นเบิกบาน ขึ้นมา การสร้างความดีของเรา มันก็เป็นไปตามระดับ พระยสะ กุลบุตรท่าน ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือแม้ท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีได้ฟัง ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงเทศเรื่องของการให้ทาน อานิสงส์ของการทำบุญทำทานซึ่งพวกเราก็ทำกันอยู่เป็นประจำผู้ที่มีศรัทธาและทำเป็นประจำและปรารถนาจะทำอีก จิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ทำสิ่งนี้แล้วก็อยากจะทำสิ่งนั้นอีก มีอะไรผมได้ทำบุญบ้าง ทำบารมีบ้างอย่างนี้ก็เรียกว่าอานิสงส์แห่งการ กระทำความดีเขาเห็นประจักษ์ในจิตใจมีความเบิกบาน จิตในใจแม้ว่าจะทำไม่ได้มาก ทำหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยห้าร้อยบาทก็ทำทีละน้อย แต่ก็ มีความสุขใจอิ่มใจในการทำบุญทำทานนั้นนี่อานิสงส์แห่งการให้ มันเต็มหัวใจแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็จะพัฒนาสู่ในเรื่องของศีล เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เราทำได้ สบายสบาย ทำจนเป็นนิสัยปัจจัยของเราก็พัฒนาเรื่องของศีล ศีลห้า ในวันที่เราหยุดแล้วเรามีเวลา ต่อมาเราก็อาจจะเพิ่มวันขึ้นมา จนสามารถคิดว่าตั้งใจที่จะรักษาศีลห้าได้ ให้ครบถ้วน อาจจะมี บกพร่องไปบ้างก็เป็นธรรมดาในบางวัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร เราไม่ได้มุ่งร้ายใคร นะ บางคนก็มีบ้างนะ ในแต่ละข้อ แต่ก็ตั้งใจในการสร้างความดีและก็ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น มีแต่ทานการให้อย่างเดียว มีแต่การที่รักษาระมัดระวังจิตใจทางกายและวาจาไม่เบียดเบียนแม้ว่าจะสามารถทำได้ แต่ว่าต้องอดทนแม้ว่ามีปัญญาจะโต้ตอบได้ แต่ก็อดทนที่จะไม่ทำอย่างนั้น อันนี้ก็เรียกว่าทำได้ยากเหมือนกัน ยิ่งถ้าเรามี อำนาจมีบารมีเช่นเจ้านาย ต้องมีความอดทนกับลูกน้อง ถ้าลูกน้องเขาโต้เถียงเจ้านายก็ชนะอยู่แล้วแต่เจ้านายก็ไม่ทำอย่างนั้น ผู้มีอำนาจก็ไม่ทำอย่างนั้นก็ต้องอดทนมากกว่า ลูกน้องตัวเอง อย่างนี้เป็นต้น แล้วเมื่อพวกเรามีทานอย่างนี้แล้วก็มีศีล เปรียบเหมือนต้นไม้ก็มี ใบหนามีเปลือกที่ สมบูรณ์บริบูรณ์ รักษากระพี้รักษาแก่นเอาไว้ได้ แต่เราก็เห็นแล้วว่าการที่เรามีศีลนั้น แต่จิตใจมันยังกวัดแกว่ง บางทีมันก็คิดดีบ้างไม่ดีบ้าง มีความโกรธก็มีความพยาบาทโกรธมาแล้ว กันนานๆนะทุกคนทุกดวงจิตนี่แหละ มีความโกรธแล้วก็ฝังใจกันมา นี่เรียกว่า กิเลสให้เกิดกรรมเกิดวิบากกรรมขึ้นมาในจิตใจ มันจะคอยพยาบาทขึ้นมาเป็นครั้งคราว แต่มันยังฝังอยู่ในจิตใจอยู่ เราก็ให้อภัยเหมือนกัน ให้อภัยทานซึ่งทำได้ยากกว่าทานภายนอก อันนี้ทานภายใน อภัยทานถ้าเราให้ได้แล้วเนี่ยการเข้าสมาธิ มีปิติการข่มกิเลสเอาไว้มันทำได้ง่ายขึ้น นะเพราะฉะนั้น คนเราก็แตกต่างกันบุญวาสนาบางคนก็ทำทานพอประมาณบางคนก็มีกำลังบารมี ทำได้มากๆก็เหมือนต้นไม้ที่มีร่มใหญ่ใบหนามีกิ่งก้านสาขากว้างขวางทีเดียวทั้งนกทั้งสัตว์ก็ดีทั้งคนก็มาอาศัยในต้นไม้นั้นได้ เออบางคนต้นไม้ใหญ่มากๆนะ คนก็ไปมีโพรงด้วยคนก็ไปอาศัยอยู่ได้นะสร้างครอบครัวก็ได้อาตมาไปเห็นที่ประเทศ ออสเตรเลียมาแล้วเมืองแอดิเลด มีต้นไม้ต้นหนึ่งใหญ่มากสมัยนั้นยังไม่มีบ้านจะอยู่ ครอบครัวนั้นอพยพมา จาก ประเทศอื่น ก็เข้าไปอยู่ในประเทศออสเตรเลียรัฐแอดิเลดนั่นแหละ ก็มีลูกมีหลานมีอะไร มากมายเลยก็มีวันรวมญาติด้วย อันนี้ก็เห็นได้ว่า ต้นไม้ใหญ่ที่มีร่มมีเงา ทำให้คนอาศัยอยู่ก็ได้สัตว์จำนวนมากอาศัยอยู่ก็ได้ เพื่อให้เราได้สร้างความดีสร้างทานกันให้เป็นนิสัยประจำรักษาศีลให้เป็นนิสัยประจำของเราเป็นบุญที่ทำประจำ และภาวนาแม้เราจะมีปัญญาโต้ตอบแม้ว่าเราจะมีปัญญา ที่จะต่อสู้ได้ แต่ว่าเราไม่ทำเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีปัญญา คนมารังแกท่านยังไงท่านก็อุเบกขาไว้ท่านก็วางเฉยไว้ขันติไว้ หรือใครจะมาฆ่าท่านบางทีท่านก็ต้องแผ่เมตตาให้อีกไม่ถือโกรธไม่ถือพยาบาท อันนี้เราก็ นำพระพุทธเจ้าประวัติของท่านน่ะ มาเป็นคติเตือนใจของเราและประพฤติปฏิบัติ พัฒนาใจของเรา อย่างนี้เราก็จะมีความสุขทั้งชาตินี้ชาติหน้า ไม่ช้าไม่นานเราก็จะได้เห็นธรรมกันทุกๆท่านเจริญพร